สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแยมนะคะ แล้วก็น้องการก้าวและคุณแม่ค่ะทักทายเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องการก้าวก็อยู่กับพี่แยมนะคะ ซึ่งวันนี้มาเที่ยวชมงานนะคะ งานอมรินทร์ Baby and Kids Fair ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่บูธของ Umbili สวัสดีค่ะไหนสวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็วโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับน้องการก้าวด้วยนะคะ คุณแม่กับน้องได้ใช้สินค้าของ Umbili แล้วนะคะ ใช้เป็นตัวไหนคะ
กับทาหน้าอกใช้ตัวหยดใส่แมสแล้วก็ทาหน้าอก
หยดแมสค่ะ โอ้โห อันนี้นะคะ ตัวที่น้องบอกเนี่ย ก็คือตัวหยดใส่แมสเป็นตัวนี้นั่นเองค่ะ นี่เรียกว่าฉุนฉุนออร์แกนิกเซรั่มค่ะ เขาจะเป็นเซรั่มหอมแดงนะคะ
ก็ป้องกันอาการเป็นหวัดได้ด้วยนะคะ น้องก็จากที่เคยเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ก็ไม่เป็น
อืมก็ไม่เป็นอีกเลย
ใช่
ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ใช่ไหมลูกที่หนูเป็นคนบอกว่า เอาไว้ทาทาตรงไหนนะคะ ที่หนูก็ได้มา test สินค้าให้ดูแบบ ให้เห็นเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีๆเหมือนกับหนูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่า
ไปช้อปปิ้งแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ